เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มช่องทางโกยเงินจาก Facebook เข้าสู่กระเป๋าเราแบบฉ่ำๆกันอีกหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพยายามที่จะลงมือทำ Facebook แล้วก็หวังรายได้จากค่า ad โฆษณาไม่ว่าจะเป็น Facebook Reel รูปภาพ Story หรือการเขียนโพสต์ก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าในขณะที่เรารอ ad ตรงนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเพิ่มช่องทางการทำเงินได้เช่นกัน ก็คือการทำการแบบคล้ายๆกับการติดตะกร้าใน TikTok การปักถุงส้มใน YouTube นะฮะแต่ว่าคุณสามารถเอาถุงส้มนั้นเนี่ยมาปักได้ใน Facebook นะครับแบบที่คุณอ่ะไม่ต้องเอาลิงก์ที่เอ่อเอาเป็นลิงก์เพียวๆอ่ะมาแปะบนหัวโพสต์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำลักษณะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมียอดวิวแต่ระบบจะเห็นว่ามันมีลิงก์แปลกปลอมอยู่เขาก็ไม่อยากจะส่งคนนะฮะ traffic ออกจากแพลตฟอร์มแน่นอน เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการที่ถูกต้องอยู่และคนยังไม่ค่อยจะทำในเมื่อเส้นทางของมันกำลังจะเป็น curve ตรงไปแบบนี้นะฮะคุณจะได้มีโอกาสอยู่ในช่วงต้นๆบ้าง เทรนด์กำลังมาเงี้ยพอนานปั๊บก็ไปละคุณก็จะได้ไปด้วยนะครับรับรองได้ว่าอันเนี้ยหาเงินได้เร็วแน่นอนหากว่าคุณทำอย่างถูกวิธีนะครับโอเคไหมเดี๋ยวผมทิ้งทวนคลิปนี้ไว้แล้วขออนุญาตไปพักผ่อนนะไปเที่ยวกับครอบครัวสัก สามสี่ วันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะทำเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องอื่นบ้างแล้วกันนะเผื่อคนที่แบบติดตามผมรอคอยเรื่องอื่นอยู่เดี๋ยวจะทำให้หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ Facebook ต่อคุณคอมเมนต์หน่อยนะด้านล่างนะครับว่าอาจารย์เอาอีกเนื้อหาเอาอีกทำยังไงเคล็ดลับเอามาอีกอะไรอีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าช่วยอะไรได้เดี๋ยวช่วยโอเคไหมนะครับไปเริ่มเลยดีกว่านะครับวิธีการที่ผมบอกก็คือคุณจะต้องเป็น partner กับทาง Shopee ก่อนนะฮะซึ่งวิธีการสมัคร partner Shopee แล้วลิงก์มากับ Facebook เนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนได้ง่ายอยู่มาเดี๋ยวผมพาทำเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูที่ dashboard มืออาชีพนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแบบผมเนี่ยเข้าไปเปิด dashboard มืออาชีพก่อนนะครับเคยทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วเนาะอ่ะเข้าไปที่ dashboard มืออาชีพนะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นเอ่อ Facebook ส่วนตัวนะครับที่อาจจะไม่ค่อยได้โพสต์คอนเทนต์เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะนะขนาดโพสต์แบบเล่นๆก็ยังมียอดวิวแสนกว่าเนาะอ่ะเลื่อนมาด้านล่างนะครับเลื่อนมาด้านล่างแล้วก็เลือกตัวคำว่าการเป็น Partner Affiliate นะครับปั๊บเข้าไปนี่มันก็จะมีรายการหน้าต่างขึ้นมาดูลักษณะด้านในแล้วมันก็จะคล้ายๆกับพวก Shopee อะไรอย่างเงี้ยแหละครับนะแต่มันก็คือ Shopee แหละจะว่าคล้ายก็ไม่เชิงมันคือ Shopee นั่นแหละนะครับแต่ว่าหน้าต่างมันหน้าตาของมันเนี่ยจะคล้ายๆตอนอยู่ในแอปของ Shopee เลยเนาะหลังจากนั้นมาปั๊บให้กดตัวคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับกดเข้าไปอ่ารอสักครู่หนึ่งแล้วมันขึ้นว่าคุณสามารถสร้างรายได้ด้วย Shopee นะครับเนี่ยนะปั๊บคุณก็เลือกตัวคำว่าดำเนินการต่อนะฮะมันก็จะมีพบสินค้าใหม่แรงบันดาลใจนี่ก็จะไปอ่านเอาเองแล้วกันนะไปนะครับหลังจากนั้นทำการเชื่อมโยงบัญชีของ Shopee นะฮะกับบัญชีของ Facebook เรากดอนุญาต ปั๊บเกือบเสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งเด้งเข้ามาใน Shopee แล้วก็ยังไงต่ออ่ะดูนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายนะเน็ตกระช้าเหลือเกิน อ่ะโอเคครับจะให้เริ่มทำการผูกบัญชีเนาะอ่ะกดดำเนินการต่อนะครับ อ่ะเกือบเสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่ง ไม่ยากไม่ยากเนี่ยฮะไม่กี่คลิกเท่านั้นก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้คุณพร้อมที่จะสร้างรายได้บน Shopee แล้วนะครับผม เมื่อคุณเป็น partner เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะคุณก็จะสามารถเพิ่มลิงก์ตะกร้าสินค้าต่างๆได้นะครับโดยที่ไอตัวตะกร้าคุณเนี่ยหรือว่าถุงส้มเนี่ยมันจะไปโชว์บริเวณตรงใต้คลิปนะฮะซึ่งลักษณะมันจะมีแบบเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำได้แต่มันจะเป็นลิงก์แบบแบบว่าดูไม่ค่อยงามตาเท่าไหร่นะเหมือนที่ผมขึ้นตัวอย่างให้เนี่ยลิงก์ดูไม่งามตาเท่าไหร่ลิงก์ดูแบบไม่ค่อยจะละเอียดละออใช่ไหมครับแต่แบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นถุงแบบใหญ่ๆเลยนะฮะถุงแบบใหญ่ๆเลยแล้วถ้าเกิดคุณอยากแบบทำอย่างนั้นอยากปักแบบนั้นนะครับผมทำไงบ้างอ่ะไปดูวิธีการฮะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างโพสต์ที่เป็นโพสต์รูปภาพหรือว่าข้อความก็ได้นะครับ แล้วเราจะทำการปักตะกร้ามันโพสต์ยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ เลื่อนลงมาก่อน แล้วก็ให้คุณดูที่รายการสินค้า ก็สิ่งที่จะแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำที่มันเป็นเทรนด์มากกว่านะฮะเนื่องจากว่าสินค้ายอดนิยมช่วงนี้เนี่ยคือมีคนสนใจซื้อและที่สำคัญก็คือมาทำการตลาดมาแล้วว่าเนี่ยนะอาจจะเป็นสินค้าที่สามารถปิดจบได้ง่ายกว่าแต่ก็บางอย่างก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีเขาจ่ายค่าโฆษณายิงแอดมาเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับตัวอย่างเช่นผมจะซื้อเป็นทิชชู่ตัวนี้แล้วกันนะครับได้ค่าคอมมิชชั่น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะนะฮะอ่ะ แล้วก็ผมจะทำการสร้างโพสต์นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็โพสต์เนี่ยจะลงเป็นคลิป reel ก็ได้นะครับหรือว่าจะลงเป็น โพสต์ใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปในคลิป reel แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับเนี่ย แล้วก็เลือกไปตรงรูปภาพนะครับปั๊บ อ่ะเดี๋ยวหาสักอันหนึ่งแล้วกันนะอ่ะแล้วกัน ปั๊บเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วปั๊บนะครับกดถัดไป จะมีลิงก์เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีลิงก์อยู่นะแต่ผมลืมใส่เพลงนะเดี๋ยวผมลองใส่เสียงเพลงก่อนแล้วกัน ปิดเสียงปั๊บแล้วก็เพิ่มเพลง เอาเป็นเสียงธรรมชาติแล้วกันนะปั๊บนี่ นะตรงนี้แต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราแก้ไขคลิปรีวจะแต่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยกดถัดไปนะครับมันจะเห็นได้ว่ามันจะมี เนื้อหาของแบรนด์อยู่นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ อ่ะทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วนะครับตั้งชื่อสักหน่อยนะฮะ สาธุแล้วกัน นะ แล้วกดแชร์เลยนะครับ ปั๊บรอสักครู่หนึ่ง ระบบทำการอัปโหลดนะฮะก็จะขึ้นอัปโหลดอยู่ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะพร้อมดูแล้วนะครับ ปั๊บไปดู เห็นไหมครับเนี่ย ด้านล่างก็จะมีรูปทิชชู่เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมฮะ ทิชชู่อยู่ด้านล่าง นะที่ผมเห็นเนี่ยแหละเวลาคนถูกใจปั๊บเขาก็คลิกไปซื้อได้เลย นะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่คนไม่ค่อยทำ โอเคครับผมหลังจากที่แนะนำวิธีการปักตะกร้าทำทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อย Affiliate เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องมีเทคนิคเพิ่มเติมก็คือการใช้จิตวิทยาหรือว่า Storytelling เอามาเข้าสู่เรื่องราวนั้นๆนะครับทำให้สินค้ามันน่าสนใจน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับเหตุผลที่ผมแนะนำเป็น Storytelling ก็คือณช่วงเวลานี้นะฮะการใช้ Storytelling ในการเล่าเรื่องและขายสินค้าเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็เป็นเทรนด์ระยะยาวด้วยนะครับถ้าคุณไปขายของแบบตรงๆเลยเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะปฏิเสธสินค้านั้นเพราะฉันรู้สึกถูกขายแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเล่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวการวางแผน step เป็นเรื่องเป็นราวสุดท้ายตบด้วยการขายเนี่ยมันจะรู้สึกเป็นธรรมชาตินะครับและไอ้เทคนิคต่างๆในการขายเนี่ยถ้าอยากรู้ยังไงก็บอกหน่อยแล้วกันนะฮะคอมเมนต์ไว้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบอะไรออกไปดีเพราะว่าส่วนตัวตอนนี้ผมทำธุรกิจผมก็วุ่นจัดแล้วนะไม่อยากใช้เวลามานั่งคิดแบบว่าเนื้อหาอะไรแบบนี้เนาะเอาเป็นว่าคุณถามมาแล้วกันอยากรู้อะไรเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเคครับผมถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับขวัญใจชาวบ้านนะครับมีเนื้อหาดีๆมาเสิร์ฟให้คุณอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะฮะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ